สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องย่าดาวนอร์เวย์อีกแล้วจ้า วันนี้ก็มีข่าวดีเห็ดแอผึ่งขาลายเริ่มออกแล้วพี่น้อง เพื่อนๆกันเก็บไปวานนี่ย่าดาวไม่วางไม่ได้มาเก็บวันนี้มาเก็บ นี่จ้าพี่น้องดอกแรก แต่ไม่ได้เอาเด้อจ้านี่คือดอกเถาของเขา มาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดผึ่งขาลายละกัน วันนี้วันแรกของปีสองพัน ยี่สิบคศพศหกสิบสาม นี่จ้ะ นี่จ้ะเอ้คือดอกเถาครับพี่น้องโอ้ยยุงก็หลายหลายพี่น้อง นี่จ้ะดอกเถาค่ะเออไม่เอาแต่เอาให้พี่น้องดูเฉยเนาะจ้ะนี่ อันเด้อจ้ะไปเก็บเห็ดละกันเนาะพี่น้องเนาะป้าจ้ะ
เอา
มามาพี่น้อง เห็นเห็ดละจ้ามา เห็นเห็นเห็นมีดก็ได้แล้ว นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ ดอกเห็ดจ้ะ นี่ งามๆเลย
อืม
ยุงมันมากหลายก็ต้องใส่นี่จ้ะดอกแรกของปีย่าดาวนอร์เวย์จ้ะ เห็ดผึ่งขาลายเด้อพี่น้องนี่ดอกน้อยมันจ้ะ ตัดไปพร้อมเลยเน่าไหมไม่เน่าดอกยาย
อืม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 
งามงามงามอู้ยุง ขนาดใส่หมวกกันอยู่ไกล ไปจ้ะต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องไปหาต่อจ้ะยุงก็หลายผดยายอิ๋วก็มาจ้ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเขา
นู่น เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
นู่นคนหนึ่งยุพาอยู่นู่นจ้ะน้องมาดา
โอ้ยยุ่งกัด
ไปจ้ะดอกนึงจ้ะยุพาเดินผ่านไปยุพาไม่เห็น น้องเขาไม่เห็น <laughs> นี่จ้ะ ยายอิ๋วเห็นสองดอกเลยยายยังไม่เห็นจักดอกเลย ยายอิ๋วเห็น ยุงมันหลายคักเนาะ
อืม
นี่จ้ะพี่น้องไปต่อจ้ะ ไปต่อเนาะนี่พี่น้องอีกดอกนึงนี่จ้ะยุพาเห็น น้องเห็นให้ยาดาคนเก็บ อุ้ยยุพาใกล้ๆยุพาเข้ามาใกล้ๆนี่พี่น้องดูเชือกเขาจ้ะ นี่คือเชือกเขากำลังขึ้นพี่น้อง นี่คือเชือกเห็ดเราก็ปิดไว้พี่น้องเต็มเลยเปิดดูปิดไว้จ้ะค่อยๆจะถูกเขาแรง คนก็หลายหลาย
โอ้ยดึง
แดงแน่นะ
แดง
อือฮึโอเคจ้ะ
โอ้ย
ใส่ตะกร้าพี่น้อง
ยุงกัด
นี่จ้ะใส่ตะกร้าแหละ โอ้ย ยุงหลายแต่พี่น้องเอ้ย มันจะแล้วเห็นดอกเห็ด แล้วเห็นดอกเห็ดตั้งแต่ตามไปดูนะจ้ะ ไปดูไปดูกันเห็นแล้วเห็นตั้ง บานจ้อย สามดอก เถ่าไปแล้วดอกหนึ่งบานสองดอกไม่เอาจ้ะยังไง ขากันหน่อยพร้อมพี่น้อง เห็ดขึ้นผลดีอยู่แต่ขาหน่อยจ้ะมีดอกนึง มันคือดอกเถาค่ะจ้ะ เราก็จะไม่เอาค่ะแก่แล้ว ยายอิ๋วเห็นแล้วจ้ะ ยายอิ๋วเห็นแหละ
ดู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 
ดูดูดูพี่น้องพี่น้องดูจ้ะ
อืมจุกปุ๊กจิ๊กปิ๊ก ไม่ยังเอาเนี่ยแต่อุ๊ย นี่นี่เห็นไหมนี่นี่
โอ้พี่น้องจ้ะ
นี่ อืม
น้อยๆกำลังขึ้นตะปุตะปีนี่จ้ะนี่
อืม
ดอกน้อยเขา เอาไว้ก่อนที่หลัง
ไม่ต้องเอาไว้ดอก
นี่จ้ะ
มันมันแห้งมันเน่า
เจ้า เจ้ากินได้ปะล่ะ กินได้ก็เอา
เก็บไปทำไมวะเนี่ย
เก็บเห็ดผึ่งขาลายคลิปนี่ดูกันยาวๆไปเลยพี่น้องสนุกมากจ้ะ
อันนั้นเอา
หัวรุด โอ้ยุง
โอ้ตาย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 ยุงยุงกัดยุงกัด
พี่น้องเอ้ยยุง ไปไปต่อกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นต่อดอกนึง นี่จ้ะ มาเก็บยาย ฮะ โอ้มามาเก็บเองก็ได้มา นี่นั่นเก็บเห็ดเก็บพี่น้องเอ้ย นี่นี่คือจีเน่าอีดอกท่านี่นี่จ้ะเขาขึ้นอยู่ประมาณนี้ ยากับจิตัดตั้งนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
ตัดนี่นึงตัดเอาเนี่ย
จ้ะ โอ้ ไม่เน่าจ้ะ
ไม่เน่าดอก
โอ้ยุงพี่น้องเอ้ยเต็มหน้าเต็มตัวไปไปต่อกันจ้ะ พี่น้อง ย่าดาวเห็นเองดอกนึงแล้วจ้ะ อันนี้เห็นเองแท้ๆเลย <laughs> เออ จ้า เออจ้ะ ย่าเห็นเองดอกนึง พี่น้อง โอ้ยุงหลายคักจริง นี่จ้ะ งามๆนี่ ขาใหญ่ดีเนาะ จ้ะ ยุงมันหลายกระดอเนาะ ไปไปต่อกันพี่น้องไป นี่จ้ะพี่น้องดอกนึงจ้ะทั้งโน้นทั้งนายวันนี้อยู่ยืนดอกนึงเดี๋ยวไปเอา ตรงนี้จ้ะเดี๋ยวตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ จ้ะ ดอกเห็ด ตัดตรงนี้เลยนะโอ้ยหัวรุด นี่จ้ะเอาไปอย่างนี้ก่อนเนาะ เพราะมือเดียวก็ไม่ถนัด นี่จ้ะ ไปต่อทั้งนั้น เห็นหัวตะปุอยู่จ้ะ ได้หัวหน่อยๆ ตอนนี้คนส่วนมากเขาจะกินเห็ดหัวน้อยเด้อพี่น้องกินเห็ดอ่อนๆจ้ะโอ้ไม่ใช่ดอกเดียวละจ้ะพอมาถึงสองดอก แต่ยุงมันก็หลายพอหนูอีกข้างหน้าหนูอีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง ตรงนี้อีกดอกนึงจ้ะ ยุงหน่อยตอมกล้อง เก็บดอกนี้สักก่อนเนาะ นี่จ้ะ นี่ดอกนึง แล้วกัน นี่อีกดอกนึงพี่น้อง นี่ส่วนมาก ย่าดาวจะกินกับประมาณนี้พี่น้อง ย่าดาวไม่ดึงขึ้นตัดเอาเลยเนาะ นี่จ้ะ จะตัดเอาเลยก็ได้ดอก นี่ดอกนึงจ้ะ นี่คือ ครั้งแรกของปีค่ะ เห็ดแรกของปีนี่เหมือนจะเน่า มันตัดทิ้งก่อน ประมาณนี้พี่น้อง นี่สิได้เราได้เฮ็ด วันนี้ย่าได้ตะกร้ามาดีดี ไปจ้ะแต่ต่อเอาดอกต่อเนาะ ถ้าเดินไม่ดีก็เหยียบดอกน้อยมันอีกเดี๋ยวพี่น้องตอนนี้ ไปดูต่อดอกนู้นจ้ะ ได้เห็นว่าตะโปะขึ้นจ้ะ ดอกใหญ่เขาคัน ดอกใหญ่คันงามพอมได้เห็น นี่จ้ะ ทั้งนี้มีดอกเดียวจ้ะ เห็นดอกเดียวนี่ อ้วนเลย อ้วนๆเลยค่ะ หน้าตาเขา ย่าก็จะตัดเอาเลยเลยจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะต่ออย่าอยู่มัน หาต่อกันเนาะจ้ะเนาะ อีกดอกนึงจ้ะข้างกันนี่แหละพี่น้อง เอี่ยวหลังมากันเลยเห็น นี่จ้ะ นี่ดอกนี่ดอกดอกเดียวเนาะ นี่นะ ขอถ่ายรูปจ้ะแป๊บกันจ้ะ เก็บเลยพี่น้องตัดถ่ายรูปแล้วจ้ะ ยุงก็หลายคักมันจะยุงนั่นเลยพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวได้หลายดอกเลยจ้ะ หลายกระโดดยุง โอ้ยเต็มหน้าเต็มตาเลยพี่น้อง จ้ะ ก็ผ่านด้านหลังมากกระด้านด้านข้างเก่าอีกดอกใหญ่เลยจ้ะ ดอกใหญ่เก็บตั้งมัน นี่ก็ไม่เห็นตั้งนี้อีก ทั้งเดินเดียวกันนี่แหละพี่น้อง เห็นดอกเขาเนาะ ดอกเขาจะ นี่ขาไม่ค่อยใหญ่ปานไรดอก นี่จ้ะ ดอกอ่อนกันนี่เขาชวนมากชอบพานกินอย่างงี้จ้ะ ยังยายอิ๋วงูนิดก็ยุง อันนี้ยาดาวก็ตัดเอาตอนนี้เลยโดนแต่จ้ะเนาะ ไปต่อจ้ะ ยุงมันหลาย มีใส่ตะกร้าไว้ พี่น้องเดินมาอีกสามสี่ก้าวจ้ะ ก็กลุ่มๆแถวนั้นแหละจ้ะแต่ว่าเดินมาแป๊บเดียวมันก็ รบหน่อยลองเพราะเห็ดมันกำลังขึ้นพี่น้อง มันเลยต้องออกมาชนรังมันจริงๆอย่างที่เห็นจ้ะ ค่ะ มีดกัน นี่เนาะ ดอกเขานี่ดอกนี้ขาก็ไม่เท่าไรดอกพี่น้อง นี่ส่วนมากพานที่เก็บดอกแบบนี้ทำนี่จะพากันกินทำนี่ ย่าดาวกินกันที่นี่ ต่อจ้ะ จ้ะพี่น้อง จะประมาณนี้แหละ เดินไม่ได้ไปทางไหนเลย ใครละเห็นไหมสองดอกนั่น แล้วเห็นเนี่ยจ้ะ สองดอก มาแล้วมาแล้วสองดอกสองดอก นี่จ้ะดอกหนึ่ง โอ้หัวรุด หัวรุดจ้ะ ดอกหนึ่ง มีตัดกันเนาะ นู่นอีกจ้ะนู่นอีกพี่น้อง หันอีกจ้ะหันอีกนู่น มีดชี้เลยโทษด้วยจ้ะ มีดชี้เลยเนาะ ไม่เน่ายังไม่ทันเน่าดอกแมงหลายอยู่แต่ยังไม่ทันเน่าเอ้ยตัวเจ้าของมีเจ้าของเอ้ย <laughs> อย่าตกใจ ไม่ได้กลัวไอ้มากมายแต่ตกใจจ้ะ สองดอกงาม ใส่ไปโอ้ยหัวรถอีกแก โอ้ยจะได้จะอย่างงี้พี่น้องเอ้ย หวานจ้วยแหละ เอาไม่ใช่ดอกเดียวตั้งนี้สองดอกนี่ สองดอกต้องมันดอกนึง อันนี้มีแฝดจ้ะ มีแฝด แฝดก็ นี่จ้ะแฝด โอ้ยน้อย ว่าจะไม่เอาแล้วก็ติดกันแล้วพี่น้องต้องเอาจ้ะ นี่ไปต้มหม้อต้มกินเลยจ้ะ นี่ไปต้มใส่หม้อ แกงเลย <laughs> ติดกันเนาะอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง โอ้ยนั่งไม่ได้พี่น้องยุงยุงยุง ยุงจ้ะนี่อีกดอกนึงพี่น้อง นี่ก่อนที่ถึงดอกนั้นอีก เอาดอกนี้กันเนาะนี่หน่อยๆโอ้ยไปใส่หม้อแกงเลยพี่น้อง ยาดาวก็ได้ต้มกินวันนี้แหละ ต้มกินเลย มันนึงจับเนาะ จ้ะพี่น้อง โอ้ยหลายดอกจนพี่น้องพี่น้องพี่น้อง จ้ะพี่น้อง จ้ะ ตั้งกระต่ายตั้งนี้เนาะ อันนี้ดอก นี่ดอกน้อยอย่าเอาเลยมันน้อยโพดเอาดอกนี้ก็พอแล้วเนาะ เอาแค่ดอกนี้จ้ะดอกนี้มันน้อยมันขึ้นใหญ่ก่อน พี่น้อง อุ้ย
โอ้ตรงนั้นเองที่แบบตุบุตุบุที่เรา สองดอกคุณเด้อ
อย่าอยู่เก็บ อืออย่าอยู่เก็บ
นี่
จ้ะ เก็บอ่ะ
งามเจน
โอ้งามเก็บ ยุงก็พอยุง
สามดอก
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ดูยุงพี่น้องตอมเต็มเลยอยู่เฉยๆอยู่ นู่นน่ะพี่น้องยุง ละหึงละหึงละหึงโอ้ยน่ะ ยุงหลายจ้ะพี่น้องไปเดินต่อกันจ้ะ นั่งอยู่ก็นิ่งไม่ได้ยุงนั่งนิ่งๆไม่ได้หรอกนี่จ้ะเห็ดดอกนึงพี่น้องเห็นแหละ นี่ ก็บ่เห็นเนาะ อยู่อยู่พาบอกคือบอกเอาตรงนี้เก็บเอารถเจ้าโต อยู่เก็บ
บ่เก็บไผเก็บมัน
นั่น ว่าแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่จ้ะเนียนกันเก็บเห็ดอีกอะจ้ะ ย่าดาวปะนี่เป็นไงกันมีแต่เนียนกันปีนี้ ไปเก็บหอยกันเนียนกันเก็บ ไอ้เมียนกันเก็บเนียนกันเอา พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่ดอกนึงพี่น้อง เจอแล้วจ้ะดอกนึงจ้ะ ดอกอ้อๆเหมือนเดิม อ้อๆเลย นี่เนียนกันเก็บเห็ดเดี๋ยวเนี่ยสองคนนั่น นี่จ้ะ เห็นมาตะไคร้อีกดอกนึงจ้ะแต่รู้สึกว่าจะใหญ่แล้วตัวกัน รู้สึกว่าจะดอกบานแล้ว สองดอกด้วยกันในไรเห็นนี่ โอ้ดูยุงน้องพี่น้องตำตอมกล้องพร้อม สามดอกเลยพี่น้อง สามดอกสามดอกจ้ะ นี่ นี่หนึ่งดอก เก็บกันนะจ้ะ อีดอกนั่นคือจะไม่เอาดอกลูกใหญ่มันมันเถาแล้วเอาแต่ลูกน้อยๆอ่อนๆจ้ะ คนแก่กินดอกอ่อนๆเถอะนิ่มฟันดี <laughs> เอ้ยนี่จ้ะ นี่ สองดอก โอ้ย ติดกันมันแฝดติดกันจ้ะ แต่ดอกนี้ไม่เอาเอาดอกนี้ เอ้ยค่ะเจ้าของมันเต็มเลยพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ นี่พี่น้อง จ้ะ โอ้ยมากจริงเนาะ มาหมากยุงพี่น้องเห็นไหมจ้ะ อีกสองดอกหน่อย แต่ละเห็นแต่ละเห็นดอกเดียวนี่จ้ะนี่มาเลยนี่ดอกนี่ นี่โอ้กำลังกินเลยซ้ำนี่ ตรงนี้ กินดอกซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกนี้อ้วนดีเอ้ยตัวทักโอ้ลูกน้อยมันตัวกระจายหมด เจอดอกน้อยเน่า นี่จ้ะ โอ้ยยุงยุงยุง ยุงหลายจริงๆเนาะ แม่ก็จะเริ่มกินแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็แม่งกินดอกเฉยๆจะไม่ได้หรอกกินไอ้หัวมันกินไอ้ในมันต้นมัน จ้ะ เห็ดเห็ดน่ะมันคล้ายๆขึ้นตามตูดคนเก็บคนก็หลายหลายเด้อพี่น้อง คนก็เสียงคนเข้าออกเรื่อยจ้ะใครพอแล้วก็กลับบางคนก็สู้ยุงไม่ไหวก็กลับ แต่ยากก็ไปต่อจ้ะ มันยุงมันหลายโพด คนเบิ่งก็ทนได้กินเห็ดเอขึ้นใหม่ปีนึง อันนี้ก็แล้วพอแล้วก็รีบกลับเพราะยุงมันหลายทนไม่ไหว เก็บไปละกันยาวๆพี่น้องมาเด้อจ้ะ ดอกนึงพี่น้องแต่กระดอกบานแหละ บานแล้วจ้ะ บาน เอาตัวหัวเนาะหัวก็ไม่เอาแล้วจ้ะ มันบาน ไม่เอาจ้ะ ไปต่อ เดินดูต่อจ้ะ สถานการณ์ พื้นที่ โอ้ยุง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  ยุงมากระดอกไว้จ้ะพี่น้องสองดอกจ้ะ แล้วเห็นมาตะไก่อยู่ตั้งเดิน สองดอกสองดอกมีเพื่อนมีฝูงมาดูดู ไม่เห็นเห็นสองดอกนี่จ้ะ นี่ก็เป็นตาเน่าอยู่จ้ะ จ้ะ จ้ะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะจะดราม่าเด้อตัดเอาเลย ยุงมันหลายส่วนนั่งนานไม่ได้จ้ะ ไปต่อกันจ้ะ มาดูต่อ ยุงมันหลายกระดอโพดมันนั่งไว้ดอก ไปเลย ยุงมันหลายกระดอ เฮ็ดกระดอกงามอยู่จ้ะ ฮะ จ้ะ ไปไปต่อพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่จ้ะสองดอก ก็ก็มานี่ไม่ใช่นี่ นี่จ้ะ อืมเมื่อปีที่แล้วที่ย่าดาวโกยเอาแล้วจ้ะ นี่เอาตัวหัว ต้นมันน้อย ต้นมันน้อยจ้ะ ย่าว่ากันมีได้ย่าตัวหัวได้จ้ะ ย่าตัวหัวมัน เสียงยุงพี่น้องได้ยินไหม หลังจากที่เราไปนั่งพักกินขนมของหวานกินอาหารนิดหน่อยค่ะรถแล้ว เราก็เอาเห็ดใส่รถไว้ นี่จ้ะ เราก็เอาเห็ดที่ได้ไว้ รถติดแล้วนี่เราก็เดินมาต่อ ห่างออกจากรถมาหน่อยนึงจ้ะก็มาเห็นดอกนี้แหละ ดอกแรกหลังจากนั่งพักกันแล้ว นั่งพักกันนานแม่พี่น้องยุง ต้องรีบลุกจ้ะ ตอนนี้ย่าดาวก็เสริมหมวกเพิ่มอีกแหละ มันนั่นเนาะจ้ะ นี่ย่าก็เสริมหมวกเพิ่ม ยุงมันคักใส่หมวกใบนี้เพราะมัน พ่นๆหน้าตาจังนิดนี่ โอ้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยคักคักคัก ไปจ้ะต่อกันเนาะ นี่จ้ะดอกนี้จ้ะ ดอกนี้งามอยู่พี่น้อง ดอกนี้งามอยู่เนาะ ตัดเอาเลยละจ้ะ ตัดเอาเลยตัดเอาเลย จ้ะ งามอยู่จ้ะ ใส่ปลาเดี๋ยวสองดอกครับ ต้องมาจากรถแล้วนี่ ไปต่อจ้ะ จ้ะพี่น้อง ไปอิวเห็นแล้วจ้ะดอกน้อย สองดอก เก็บเอา สามดอกคุณน่ะ สี่นู่นน่ะ นี่จ้ะพี่น้อง เก็บเอา นี่จ้ะ นู่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยมีดกับมีด <laughs> ดูอีกกันอีกดอกหนึ่งเอออีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยเนาะเอามาหน่อย พี่น้อง <laughs> เนียนกันแท้ๆนี่จ้ะ นี่นะไปต้มใส่หม้อต้มสดโครกพี่น้อง นี่จ้ะ อย่าบอกว่าใช่อีกนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเคยเห็นไหมปีนี้พากันเนียนเก็บทุกเอาทุกอย่างเลย พากันเนียนกันเอาอยากเก็บแต่ไม่มีใครอยากเอาจ้ะพี่น้องไปต่อกันจ้ะไปเห็นไกลๆจ้ะ สองดอกอยู่กระทาง ไปดูกันจ้ะว่าพี่เห็ดอะไร โอ้เห็ดขาลายเนี่ยจ้ะ มันแคลมล่ะโอ้ขาลาย ขาลายเหมือนเดิม ขาลายจ้ะขาลาย จ้ะพี่น้อง เก็บจ้ะเก็บ อ้วนดี อ้วนดีจ้ะ อ้วนกินเนาะตะเปาะเลยจ้ะ แห้ง ฝนหยุดตกวันเดียวสองวันวันนี้แหละฝนไม่ตก แห้งเลย ปลาก็แห้งเร็วจ้ะขนาดตกติดต่อกันตั้ง สี่วันห้าวัน ทั้งวันทั้งคืนยังแห้งเร็วไปนี่ นี่ใช่ไหมจ้ะหัวนี่ พี่น้องก็ดูด้วย ใช่ว่าใช่ไหมจ้ะอุ่นใช่เลยพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ ใช่ คิดไว้ จ้ะ ไป ต่อกันจ้ะ ต่อกันเนาะ นี่พี่น้องสองดอกจ้ะแล้วเห็น มาไกลนู้นดอกเถาเขานู่น จะเอาสองดอกนี่ก่อนเนาะ ย้อนแดดจ้ะ ดูแดดทันแดด นี่พี่น้อง ดอกนึงจะเอาดอกนี้ก่อนเนาะ จะ ตัดอะไรแหละ จ้ะ โอ้ ไม่งาม สองดอก ต่อกันจ้ะ นี่ดอกนึงพี่น้อง กลัวเปิ้นแย่งเอาก่อนเถอะ เห็นเห็ดอยู่ เอ้าอาจจะเน่าพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ดอกเถาเขาจะแต่เราไม่เอา นี่คือดอกเถาเขาเขาจะไม่กินจ้ะต้นมากตะก่อนยาดาวตอนนี้ยาดาวก็เก็บเล่นนี่ยาดาวไม่เอาแล้วจ้ะเอาไว้เป็นสปอร์เป็นเชื้อ ขาวงามอยู่แต่มันเถาสปอร์เขาอยู่ตรงนี้ก็เป็นเชื้อไปเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะคือดอกเถาก็ เราก็เดินหาดูต่อไปจ้ะไป ต่อกันจ้ะ นี่ดอกนึงพี่น้อง ย่าไม่เห็นดอกจ้ะ ออกมาจากดอก เถาตรงนู้นแล้วหุ่น ตัวกระบี้เดี๋ยวให้ดูตอนนั้นแหละมาตาก็มองไปทางอื่น มันแห้งมันแรงแหละฝนหยุดตกก็แรงทันทีเลย แล้วไม่เหยียบอันนี้ตีนเท้าเหยียบตรงนี้แหละจ้ะ <laughs> ดีไม่เหยียบดอกเขาเลยไปเฉียดดอกเขาเฉย นะจ๊ะ อยากตัดออกประมาณนี้ งามอยู่จ้ะ ไปต่อกันจ้ะแล้วเห็นอีกดอกนึงต้นที่แม่นแม่ นี่ก็อีกปะโอ้ย นี่ก็อีกพันหนึ่งพี่น้องเห็ดบางคนก็กินก็ว่าอร่อยอย่างนี้แต่ยาไม่กิน เนี่ยบางคนก็ไปกินก็ว่าอร่อย แต่ยาไม่กินจ้ะ ไปต่อกันจ้ะ นู้นเห็นดอกตั้งทะเลดอกนึง เห็นไหมจ้ะนู้น ขาวไปเนาะ จ้ะ เดินมาเห็นขาวต้นไม่เอาดอกจะเอาแต่ดอกมัน ดอกมันกินได้อยู่จ้ะ ไปต่อกันจ้ะ ดอกนึงพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ เอามีตัดเอาเลยก็ได้วะเนาะ โอ้ยุงโอ้ยคักคักคัก พี่น้องเอ้ยยุง อืมยุง ยุงมากกระโดด ตัดตัดเลยจ้ะ จ้ะ ได้หลายขั้นเลยดิ พี่น้องเอ้ย ตั้งหัวปีจ้ะปีนี้ นี่จ้ะดอกนึงพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ งามอยู่ ยังไม่แห้งหัวยังไม่แห้งเลยพี่น้อง โอ้ยุงกัด โอ้ยยุงกัดยุงกัดโอ้ ลิ้นแห้ง หัวหนุกหน่อยก็จะ ปิดไว้ ปิดไว้ เดี๋ยวคนพูดเดิน ลูกน้อยเราก็จงไว้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ติดมาอย่าวางกันอย่างนี้เด้อโอ้เริ่มเน่า โอ้เกือบเน่าไปพี่น้องเอ้ย เกือบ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 เน่าจ้ะ ไปต่อจ้ะ ไปต่อไปต่อหัวตะเปาะอยู่ <laughs> โอ้ย หัวขึ้นคือหัวเอกหัวอีกแคลมละหัวเฮ็ดไอ้นั่นเลย น้อง หัวคือหัวเฮ็ดไอ้ นาแหละนางงัวไปละ จ้ะ จ้ะพี่น้อง ไปไป โอ้ย ดอกนึงจ้ะ แบตเตอรี่ก็จิมดเลย ไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้เลยแบตเตอรี่จิมด โอ้สองดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย จ้ะ สองดอกเนาะ มีดอกน้อยมีอยู่จะจงไว้ให้คิดว่าฮะเอาไว้ก่อนเนาะ ปิดไว้ก่อนจ้ะ ดอกน้อยครับ อย่าตาฟัง อย่าให้ถูก ถูกแล้วก็จะมีขยะอีก ไปตัวจ้ะขึ้นละจ้ะแต่ว่ามันเฮ็ดอะไรไม่รู้ดอกยาก็ไม่เก็บดอกเตอร์จะให้ดูเฉย
เฮ็ดละมาก แม่นบ่ เฮ็ดคาราบา
นี่จ้ะ
แม่นบ่ ดูหันเก็บ
นี่คือเฮ็ดน้ำหมากบ่ยาก็ไม่กินด้วยกันจ้ะ
เดี๋ยว ดูดิว่าขาใหญ่เปล่า
เอาให้พี่น้องดูเฉยๆยุงก็หลายหลายพี่น้อง
โอ้ปีนี้คือยุ่งหลาย
นี่จ้ะ
เออถ้ามันขาแดงมันก็โอเคนะแต่ว่าเราไม่กินดอกอย่างเงี้ย
นี่จ้ะ ไม่ไม่กินกันนอกจากขามันผุ
มันต้องเอาขาใหญ่ อืมอืม
นู่นอีกดอกนึงจ้ะแต่ให้ดูเฉยๆเนาะไปไปต่อกันจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องดอกนึงก็ทางเลยจ้ะ ดอกนึง อยู่ก็ทางนี่ นี่จ้ะอยู่ก็ทางเลย ดอกมันจะ ยากก็ไม่เอาดอก บีบเล่นเนาะ จ้ะไปต่อจ้ะ น้ำก็ใสเจียวดีกันพี่น้องเอ้ย มอง ถึงร่องน้ำก่อนกลับไปหาถึงรถจ้ะ น้ำใสเงาดี น้ำไหลมาจากเขาเอ หิมะละลายไหลลงมาจ้ะฝนตกดึงหิมะละลายดึง ถ้าใครร้อนหรือใครอยากเล่นน้ำก็มาเล่นได้นี่ มาเก็บเห็ดเนี่ยป่าเห็ดนี่นะจ้ะ แต่ว่าอยู่ใกล้ทางรถอยู่ ถ้าเดินลัดไปนี่ไปก็อีกแป๊บเดียวก็ถึงทางรถใหญ่ นี่นะจ้ะ ไปไปต่อกำลังเดินกลับไปหารถจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกไม่เอาดอกดอกแต่หัวมันนี่ มันแห้งโพด ไปต่อจ้ะ อย่าอยู่มาตัดหน้าเลยดูอย่าอยู่ เรียกคนถามมาไงพี่น้องไม่เหงา นี่ดอกนึงแล้วก็ต้นหนาอย่าอิ๋วดอกเทาดอกนึงพี่น้อง นี่ย่าดาวเอาดอกอ่อนอย่าอิ๋วจะไปดูดอกเทา คนเฒ่าเก็บดอกเทาได้ <laughs> นี่อีแม่นี่เป็นสาวนะพี่น้องนะ ขาก็ไม่ใหญ่ นี่แต่หัวมันจ้ะ ไม่เอาคือเก่า ไปต่อนี่คือดอกเถาเขาพี่น้อง นี่คือดอกเถาเขาจะ เขาจะเป็นทรงนี่ ดอกเถาเขาเนาะ ไปจ้ะ โอ้ยพี่น้องเนี่ย พี่น้องไอ้คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ก็จะหาต่อไปแล้วแต่แบตเตอรี่มันจะหมดเดี๋ยวเผื่อ แบตเตอรี่หมดก็หมดกันไปเลยเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้ะคลิปเก็บเห็ดผึ่งขาลายแรกของปี หกสามหรือคศสองพัน ยี่สิบเนาะจ้ะโอเคจ้ะสวัสดีจ้าทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้า ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วจ้ะ เรากลับบ้านแล้ว ยุงหลายหลายหลายไปเลยจ้ะกลับบ้านกันเถอะ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดลมมาได้ หาไม่ได้หมดอันข้างบนนี่ของคุณปู่จ้ะ ของยาดาวอยู่ข้างล่าง เหนื่อย <laughs> ยุงมันมากโพดนะจ๊ะ นี่จ้ะเนี่ยชอบดอกกินซ้ำนี่จ้ะ นี่ข้างบนนี่ของคุณปู่ตุปุตุปีขายาวๆนี่ยาไม่เอาแล้วเดี๋ยวยาขัดทิ้งทีหลัง นี่ของยายาจะเก็บจะซ้ำนี่เปียกมันนี่ เคสอาจารย์ ทำคลิปไอ้ทำเองเฮ็ดกันเนาะจ้ะเนาะพักเหนื่อยแล้วก็จะทำเห็ดหากินข้าวกินน้ำก็ทำเห็ดต่อ เดี๋ยวมันจีบานโพดทิ้งไว้นาน นี่จ้ะ